นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมทัาสะาะคะวัตโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา นะโมตัสสะพัทวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธองสาระนองขัจฉามิพุทธังสาละนางขัจฉามิธรมองสาระนองขัฉามธรรมังสรละนางขัจฉามิสองขังสาระนองขัดฉามส,สาัมขงศระนางขัจฉามิพุติยมปีพุท,ทธอง สระนองขจฉามิสุติยมปีพุทธังสระนังขจฉามิทูติยมปีธรรมังสระนองขจฉามิสุติยมปีธรรมังสระนังขจฉามิทูติยมปีสังขังสระนองขจฉามิสุติยมปีสังขังสระนังขจฉามิ ตัสยัมปีพุทธังสระนองขัจามิตัสยัมปีพุทธังสระนังขัจามิตัสยัมปีธรรมังสระนองขัจามิตัสยัมปีธรรมังสระนังขัจามิตัสยัมปีสังฆัง สะระนังขจอาอมิสิยามสิสังขังสะระนังขจามิต<ส>ิสะรณะกะมังนิติตองอามะพันเตปโนติปโตเวรามณีสิกขาปะทองสมาธิยามิปานาติปตา,าเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อัินนาทานาเวรมะนีสิกขาปะทองสมาธิยามิอัินนาทานาเวรมะนีสิกขาปะทองสมาธิยามิอมิสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌา,าราเวารมณีสิกขาปทังสมาธิยามิมุสาวะทอ เวรามานีสิกขาปทองสมาธิยามิมุจาว่าทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามะัชฌาปมาทถานา เวระมนีสิกขาปะทองสมาธิยมิสุราเมระยะมชฌชปมาทฐานาเวรามานีสิกขาปะทางสมาธิยามิอิมอน,นิป,ปัญจสิกขาปะธานิสมาธิยมิสีเลนะสุขติยันติ ส,สีเลนะูกะสัมปทา,ส,าสีเลนนิพุติยันตีส,สัตสมาสีลองวิโส